นี่จ้ะ หวัดดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินมา เที่ยวบ้านน้องสาว น้องสาวหัดเลี้ยงบอนผีเสื้อสมุทรเยอะแยะเลย ผีเสื้อสมุทรชาวน้อยปอบป้อง เจ้านิลเสน ใครคุยกับยายพินมากๆแล้วตามยายพินหมดแหละ เอา เก๋อันนี้ต้นอะไรเนี่ยสวยซะด้วยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย
หนูไม่รู้
เออ
หนูแบ่งให้ดาวไปต้นหนึ่งอ่ะ
สวยดิ
นี่ไงเนี่ยแล้วนั่นต้นเล็กนั่นไง ต้นเล็กแล้วกลายมาเป็นต้นใหญ่อะเนี่ยแต่หนูแบ่งให้ไปเอาไปปลูกเอา
อ๋อ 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 ไม่เอาอะไม่รู้ว่าอะไร
หนูไม่รู้ว่ามันคือชื่อต้นว่าอะไรไง
อ๋อแต่ไอ้นี้ไอ้เนี่ยไอ้แดงๆหน่อยนั้นก็ซื้อมาจากกรุงเทพไม่รู้ว่าต้นอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เนี้ย
อะไรจ๊ะ วอเตอร์เกต
วอเตอร์เกตแดง
ถ้าโดนถ้าโดนแดดมันจะแดงแต่เนี่ยมันเพี้ยหนูก็เลยไม่ก็ทิ้งไปเลยมีเยอะไง
อ๋อมีเยอะโอ้ผีเสื้อสมุทรเยอะมากเลย
ใช่ บางทีก็เอาไปผัด
มาเที่ยวสวนไอ้นี่สวนกล้วยเสือพานเขา ไอ้กล้วยสวนตาสวนกล้วยตานีไอ้นี่อะไรนะเสือพานเหรอ ปลูกนานไหมเผื่อจะออกหน่อเอาเจ้าของบอกหน่อยสิ
สองเดือน
สองเดือน
สองเดือนจะแทงตาแล้ว เนี่ย
อ๋อ
แทงออกมาแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ
ใช่เช้านี้ก็ยังไม่รดน้ำเลยด้วย
เท้ายังไม่ได้รดน้ำเลย และไอ้โฮย่าด่างถกทิ้งไปหมดละ
มียังไงจ๊ะนั่นน่ะ
อ๋อ
โน่นอยู่ตรงนู้นหนูเอาหลบไปทางนู้น
คุยกับยายพินมากแล้วปะปลูกต้นไม้เหมือนยายพินแล้ว
ใช่ไงแต่พอได้คุยได้ความรู้ก็ได้เลย
ตอนแรก ตอนแรกมีหน่อยหนึ่งตอนนี้เต็มบ้านแล้วเริ่มเต็มเริ่มรกแล้ว ขายไหมเนี่ยขายไหม ขายไหม ไอ้เก๋แก้วสารพัดนึกไอ้เก๋ทำไมไม่เอามาเพาะแก้วสารพัดนึกเอาจงอางเต็มเลย เต็มเลย
ไม่ได้ทำไม่เลยก็เอาให้เขาไว้นั่นเพราะตอนนั้นเพี้ยลงโหสวยเลย
ทำได้ ลายแดงลง
ใช่ไหมจ๊ะนั่นแหละโหน่าสงสารไปเลย
น่าสงสารโอ้โห มาเบิ้ลนี่ยอดเต็มเลยนะน่ะ มันล่ม
ใช่
เกดต้องเอาแดดอีกหน่อยนึงให้ออกมาข้างนอกอีกหน่อยนึง ล่มจัดแล้วสีเขาไม่แจ่ม
เนี่ยที่หนูถูกหวยอ่ะ
เหรอ
หกสองหนึ่ง งวดที่ผ่านมางวดก่อน เนี่ย
นี่มันก็มีลายนะเนี่ยมันมีลาย
ก็มีเหรอจ๊ะ มีเหรอจ๊ะ
ลายหน่อยมีหน่อยนึงลายหน่อยนึง
นั่นแหละเนี่ยเนี่ย
โอ้มีชายชนสวยด้วย ทำเยอะอย่างนี้แบ่งขายไหมถ้ามีคนขอซื้อขายไหมเนี่ยเอาอีนี้ อะไรเด็กเก๋ทำไมสวยจังเลยทีแรกมองทีแรกว่าจอมทัพนะเนี่ย
ใช่ไหมจ๊ะพี่
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
จ้ะ
หนูไม่รู้ว่าชื่ออะไร
สวยมากเลย
เขาบอกว่าจอมทัพพี่พิน
เออทำไมจอมทัพโอ้แต่ลายสวยนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โหเรือ
วางเอาเข้าบ้านแล้วก็เลยเอามาไว้
ดูเอาเข้าบ้านแล้วกลัวหาย เรือสมัยก่อนบ้านยายพินน้ำท่วมนะ
อ๋อเหมือนกันเนี่ยห้าสี่แม่ได้ขายไปลำหนึ่งแล้วเก็บไว้ลำหนึ่ง
โอ้มีส
นี่ไงเสือพานอันนี้เสือพานอยุธยา
สตอกเสือพาน โอ
ใช่
้
อันนั้นที่ทำราก
เยอะแยะเลย แพงไหมอย่างเงี้ย
ส่วนอื่นสามพันแต่อันเนี้ยเอามาให้
อ๋อ
เอามาให้ฟรีกับอันนี้เนี่ย เงินไหลด่างสองกระถาง
อ๋อ โอ้โหเงินไหลมีข้อเพียบเลยตัดได้เลย
ใช่ก็เลยแบบ
ถ้าเป็นของยายพินเชือดหมดแล้วเนี่ย นี่เจ้าของสวนคน
อันนี้หนูก็เรียนรู้เอา
เจ้าของสวนคนสวย
ใช่อือฮึอันนี้ได้มาสองอันแต่มันเป็นด่างน้อยสกิดด่างนิดเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ด่างพอได้
แต่ก็ราคาแบบว่าก็สวยดี
สวยอยู่
ไม่กี่บาท
ไปหาซื้อที่ไหนมาเนี่ยด่างน้อยอ่ะ
ใช่ มีผู้ครัวกันแบ่งให้มา
อะไรนี่อะไรอ่ะ
ก็เลี้ยงดู ค่ะ
เนี่ย
อันนั้นน่ะเป็นพุทธรักษาสีแดง สีม่วงเขาบอกว่าทำยาได้
อ๋อ
เขาให้มา
ที่บ้านมันมีต้นหนึ่ง
จานเนี่ยนะป้าเขาให้มาพร้อมกับพุทธรักษาด่างเนี้ย
อ๋อ โอ้ ไอตัวนี้สวยนะเนี่ย
ใช่ หนูไปเจอแกก็เลยว่าอามาเดี๋ยวป้าขุดให้แกก็ไม่ได้ห่วงอะไร ใช่แกก็ขุดให้มาพร้อมกับนั้นแหละ
โอ้ เอ้ยไอต้นนี้สวยอะ
ใช่ อืมหนูก็ เรียนรู้ไปนี่ไงที่พี่แบ่งมาให้อะ อะไรไม่รู้กัดโคนไปกิ่งหนึ่งหืม
<laughs> หนุมาน
หน้าฟาดจริงๆเลย
<laughs> น่าฟาดจริงๆเลย
ใช่
อีนี้กล้วยดงกล้วยด่างมามามาเที่ยวดงกล้วยด่าง
จากน้อยแบบแต่ก็ดีใจแบบสองเดือนมันก็ประสบความสำเร็จเนี่ยพี่
ตอนนี้จะพินมาเขาเรียกอะไรมันมันไม่ค่อยมีเนาะมันมันยังเกลนแกลนอยู่
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไวได้ใช้ได้เลย
พร้อมที่จะแบบเอาเป็นว่า
ขาย
สองใช่สองเดือนสามเดือนเนี้ยก่อนปีใหม่อะเราได้เห็นหน่อแทงขึ้นมาแน่นอนรอลุ้นว่า จะด่างแค่ไหน
อ๋อ
ใช่
แล้วอันนี้กล้วยอะไร กล้วยนาคป่ะ
ไม่น่าไม่น่ายังไม่ได้ลงให้เขาเลย
กล้วยนาค อ้าวแล้วสีดำนั่นล่ะ
อันนี้ดำอินโด ดำอินโด
อ๋อแพงไหม
ที่อื่นเขาก็ขายประมาณสามพันแต่เนี้ยหนูราคามิตรภาพได้มาห้าร้อยบาท
อ๋อ โอ้โห
ก็ใจผู้ใหญ่ใจบุญ
ผู้ใหญ่ใจบุญนั่นน่ะ
ใช่ ใช่ผู้ใหญ่ใจบุญ
จำไว้ให้แม่นเลยว่าผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย
ที่แบ่ง ใช่ ใช่ใช่ไงใช่ไงแต่ก็เหมือนพี่ที่พี่ให้อันนั้นหนูมา
เขามอบอนาคตให้เราจริงๆอือไม่ใช่แล้ว
อ่ะ
แบ่งปัน
เนี่ยก็ได้ความรู้มาหนูก็ได้เดี๋ยวได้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 เดี๋ยวเออ
เนี่ยพามาดู
ได้เรียนรู้เอา
พามาดูเจ้าของสวนสำหรับคนที่ไม่มีงานทำน่ะ เนาะมันไม่ได้ยากนะจากคนที่เก๋เขาไม่เป็นอะไรเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยแหละเนี่ยแหละได้ได้จากพี่ยุพินนี่แหละ
เนี่ย
ไปดูที่สวนแล้วก็เลยเกิดความอยากทำ
ไม่เป็นไรเลย อยากทำได้
ก็เลยกลับมาเรียนรู้ด้วยตัวเองเรียนรู้ว่า
แต่อยากทำแต่ไม่อยากขายมีเยอะแยะ แต่ไม่ขายเก็บไว้ บอกกี่ครั้งแล้วเป็นเสืออย่าเสียดายเหยื่อ เราจะได้มีทุนไปซื้อใหม่ ถ้าเราไม่ขายเราก็มีอยู่เท่านี้อ่ะเราก็ไม่มีทุนไปซื้อใหม่ เป็นเสืออย่าเสียดายเหยื่อ
แต่อันนั้นไม่หนูไม่รู้ว่าต้นอะไร นั่นน่ะไอ้ที่เป็น
แม่แม่ถามลูกถาม
เป็นสูงสูง
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้ายไปบอกเขา
อันไหนนะ อันไหน
นู่นจ้ะ หนูไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
ไหน
นี่ไงพอไม่โดนน้ำปุ๊บ
รดน้ำทั้งวัน
ใช่ทั้งวันเดิน
เดินทั้งวัน
นี่พี่จะได้เดินไปอาบน้ำแล้วก็
อาบน้ำรดน้ำเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จเห็นต้นไม้แห้งก็รดน้ำแล้วเหงื่อออกแล้วก็กลับไปอาบน้ำอีก
ใช่ค่ะ ใช่หนูก็เดิน โหแบบ อย่างนี้มือไม้นี่เช้ามาไม่เลือด ไม่เสร็จงานเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้หนูไม่รู้ว่าต้นอะไร
สวยจริง หมักผัวหมักเมีย แต่มันชื่ออะไรตัวเนี้ยจำชื่อไม่ได้
อ๋อ
หมักผัว
เอามาจากบ้านน้าไง
จ้ะหมักผัวหมักเมีย
มันสวยดิ
โอ้เจ้านิลเสนนี่สวยจริง เจ้านิลเสน
ใช่ใช่ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละที่เหลือเหลือแล้วพี่ไม่เห็นแล้วพ่อเก็บไว้ไงแล้วหนูก็แล้วพ่อเนี่ยหนูดูก็เลยเอามาลองเลยแยกเลย
สวยมาก
นี่ไงแล้วก็เหลือสองต้นเนี่ยเอาไว้ที่ร้านแล้วมันไม่สวยแล้วก็เรากลับมาบ้าน
นี่แหละ นิลเสนเนี่ยที่ยายพินเคยมามาแบ่งจากลุงไปอ่ะมีครั้งแรกจริงยายพินได้นิลเสนจากบ้านลุงไปอ่ะ
ใช่ไหม เนี่ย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 
ได้ไปตั้งแต่สมัยยายพินหัดเลี้ยงบอนใหม่ๆที่ยายพินบอกผู้ใหญ่ใจดีอ่ะ
ใช่ไหม อืม
นี่แหละบ้านผู้ใหญ่ใจดี
เนี่ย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 ก็เลยแบบว่าโอ้ยได้ได้แบบโอ้ดีใจแบบโอ้ย แล้วก็ไม่เคยได้เลี้ยงแล้วใหญ่ขนาดนี้ไง
สวยจริง วันนั้นที่มาบ้านโน้นยังไม่เอาเลย
มันเป็นครั้งแรก
เขามีนิลเสนอยู่กระถางเดียวไม่เอาไป เพราะว่าหัวใจ
ใช่นั่นแหละ
หลักของการมาหาซื้อบอนนะจ๊ะ ถ้าบ้านไหนเขามีกระถางเดียวอ่ะอย่าไปบังคับจิตใจเจ้าของบ้านเขาเกรงใจเขา รักกันทุกคนแหละ
ใช่อันนี้ใช่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไร
ใช่ไหม เงาะถอดรูป
อ๋อ อ๋อขอลูก
เงาะถอดรูปอีเนี้ยผีเสื้อสมุทรเยอะมาก
อืม
ไปกลับบ้านดีกว่า ขอบคุณนะจ๊ะ
โอ้ยขอบคุณนะคะเพราะว่า
เจ้าของสวนแน่ไม่ต้องขอบคุณยายพินหรอก
โอ้ย โอ้ยไม่ใช่
พี่น้องกัน
ไม่ใช่ขอบคุณเพราะว่าปกติยายยายพินจะไปแต่สวนที่แบบให่ญ่
ไม่ใช สวนน่ะที่มีบอนน่ะ ขอบ